คันนี้นะคะจะบอกว่าตอนออกห้างตัวนี้นะคะหกแสนกว่าเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเหลืออยู่แค่
อืม
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
พบกับ สี่สิบห้า ค่ะอีกแล้วค่ะ
จ้า
วันนี้เราเอารถสวยๆนะคะ เข้ามาให้คุณลูกค้าได้ชมกันอีกแล้ว
ใช่แล้ว
เป็นรุ่นอะไรคะพี่เจี๊ยบ
โตโยต้ายาริส หนึ่งจุดสอง S ค่ะ
จ้าคันนี้เป็นตัว เอ ทีสี่
เอทีฟ
ประตูนะคะ
จ้ะ
ปี สองพันสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
อ่า
ราคา สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง
โอ้คันนี้นะคะจะบอกว่าตอนออกห้างตัวนี้นะคะหกแสนกว่าเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเหลืออยู่แค่
อืม
สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง
หันครึ่งเลยอืม
ใช่ ซึ่งคุณลูกค้าคนไหนที่เครดิตดี รายได้ชัดเจน อาชีพชัดเจนยืนยันได้สามารถออกรถได้เพียง
จ้ะ
สี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง
สี่สิบห้าบาท จ้ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาชมกันนะคะว่ารถคันนี้ดียังไงแล้วสวยยังไงอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของตัวรถเลยนะคะ
จ้ะ
นี่ไฟหน้าคือแบบว่าเป็นตัว S เนาะอะไรที่มันเป็นตัวท็อปตัว
ใช่
S มันก็จะสวยแบบนี้ ข้างหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี Daylight Running Time แบบนี้ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วย คันนี้ล้อแม็กอลลอยขอบ สิบห้า จากโรงงานนะคะ สวยงามมาก แล้วก็คันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง แล้วก็กระจกมองข้างตรงนี้นะคะ เป็นสีดำดำเงาแบบนี้ ซึ่งโดยปกติรุ่นทั่วไปมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่คันนี้พิเศษ แล้วก็คันนี้เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ แบบนี้นะ กดรุ่นท็อปกดปุ่มสตาร์ท แล้วก็จะมีกดตรงนี้ได้ด้วย เปิดประตูตรงนี้ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ ภายในห้องโดยสารจะเป็นสีดำนะคะ แล้วเบาะเขาก็จะเป็นรุ่นเฉพาะของตัว S ของเขาจะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ มีมัลติฟังก์ชันพวงมาลัย ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ มีจอจาก โตโยต้ามาเลย แอร์ดิจิตอลนะคะ นี่กดปุ่มสตาร์ทได้ด้วย จะบอกว่าคันนี้สวยมากๆ คันนี้ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเดือนละเท่าไหร่คะพี่เจี๊ยบ
อยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองจ้ะ
โอ้ เบามากๆ แล้วก็ได้เงื่อนไข สี่สิบห้า บาทด้วยถูกไหมคะ
ใช่แล้ว
นี่ค่ะ เบาะหลังสบายมากๆเลย มีจอแล้วก็ต้องมีกล้องมองหลังด้วย ถูกไหมคะซึ่งคันนี้ตัว
ใช่แล้ว
S เรามีมาพร้อมให้หมดคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะนี่
อยู่ตรงนี้
แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้อีก สองจุด นี่ แล้วจะบอกว่าสวยๆแบบเราไม่ต้องเดินไปหน้ารถ เปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี
อ่ืม
สวยงามมากๆ นี่เลย ห้องโดยสารข้างหลังนี่คือไอ้ห้องห้องเก็บสัมภาระข้างหลังนี่คือแบบกว้างมากนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะเลย นี่ค่ะ รุ่นใหม่ก็จะเป็นตัว เอ่อแบบนี้แล้วช่วยเหลือแบบนี้นะคะ
ใช่ ใช่ จะเป็นที่ปั๊มลม
ก็จะไม่มียางอะไหล่แล้ว ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนาะเดี๋ยวนี้
ใช่
คันนี้รุ่นอะไรคะอีกทีนึง
โตโยต้ายาริส เอทีฟ หนึ่งจุดสอง S จ้า
จ้าใครที่สามารถซื้อรถคันนี้ได้บ้างคะพี่เจี๊ยบ
ลูกค้าพนักงานบริษัทนะคะ หรือว่าอาชีพค้าขายนะคะ หรือว่าลูกค้าไม่มั่นใจว่าอาชีพตัวเองออกได้ไหมก็ทักมาสอบถามที่เพจเราได้เลยจ้า
โอเคของเรามีตัวตนอยู่จริงนะคะเต้น สี่สิบห้า คาอยู่ที่ไหนคะ
ลำลูกกาคลองเก้าปทุมธานีค่ะ
โอเคก็คุณลูกค้าคนไหนนะคะที่มีปัญหาเรื่องบูโรนะคะหรือมีปัญหาเรื่องแท็กซิ่งหรือไม่มั่นใจว่าเครดิตของตัวเองจะสามารถออกรถได้ไหมนะคะ
จ้ะ
แนะนำให้ทักเข้ามาสอบถามน้องๆทุกช่องทางออนไลน์ของ สี่สิบห้า คานะคะเราจะมีทีมงานน้องๆเซลล์คอยให้คำแนะนำทุกเคสแน่นอน
จ้ะ ใช่
อืมหรือถ้าใครยังไม่มั่นใจว่า สี่สิบห้า บาทออกรถได้จริงไหมสามารถเข้าไปดูเราได้ที่รีวิวใน สี่สิบห้า คาของเรานะคะมีทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านเขียวบ้านแดงบ้านดำเรามีหมด
ใช่แล้วจ้ะ บ้านเขียว จ้ะ <laughs>
ถ้าอย่างนั้นวันนี้สโลแกนเดิมนะคะ สี่สิบห้า คา
ออกรถ สี่สิบห้า บาท
ขับฟรี สี่สิบห้า วัน
ที่ สี่สิบห้าคาจ้า
จ้าแล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ